อ่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเนาะอ่าในคลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการใช้งานโปรแกรม EMT เนาะและการในคลิปนี้เราจะมาแจกเนาะบ่ได้หมายว่าแจกให้ท่านผู้ชม แต่จะเฮาให้ท่านผู้ชมใช้ฟรีหนึ่งเดือนอ่าโปรแกรมนี้มีราคาเท่าใดราคามันก็คือประมาณ ห้าสิบห้า ดอลลาร์เราซื้อมา ห้าสิบห้า ดอลลาร์แต่ใช้งานได้ตลอดชีวิตตลอดเลยเนาะอัปเดตฟรีฟรีอัปเดตโปรแกรมนี้ก็คือมันสามารถอันล็อกอินภายในมือหนึ่งได้ห้าคอมห้าเครื่องห้าคอมพิวเตอร์หรือว่าหมายถึงห้าครั้งเนาะฉะนั้นเราจะมาแจกให้ท่านผู้ชมใช้เนาะคนที่ติดตามเราเพื่อใครที่เจอปัญหามาแต่เจ้าบ่มีโปรแกรมแก้ฉะนั้นเราจะให้เจ้าท่านผู้ชมใช้ฟรีหนึ่งเดือนเราซื้อมาห้าสิบห้าดอลลาร์เนาะก่อนที่เจ้าจะใช้โปรแกรมนี้ได้เจ้าก็ต้องมาดาวน์โหลดโปรแกรมก่อนอ่าก่อนอื่นเราจะอธิบายก่อนเผื่อใครที่ต้องการอยากซื้อก็ติดต่อมาได้อ่าถ้าว่าใครบ่อยากซื้ออยากทดลองใช้ก็แอด Facebook มาเนาะเราจะให้คีย์ไปลองใช้เนาะอ่ามาเบิ่งโมเดลที่ว่ามัน support โมเดลที่มัน support มันก็สามารถปลดได้หลายๆรุ่นเลยมันบอกว่า Xiaomi มีหนึ่งร้อยสิบแปด สิบสองเครื่อง Oppo สองร้อยอ่าหกสิบสี่เครื่องอ่ามาเบิ่งมันมีหยังแหน่ Oppo นี่มันก็มี Oppo Reno พวกนี้เนาะมันปลดได้เราจะบอกรายละเอียดเนาะนี่อันนี้คือรุ่นที่มันปลดได้อ่านเบิ่งเนาะ Lenovo Qualcomm เอ็ม ที เค Android เนาะอันนี้คือรุ่นที่มันปลดได้ Oppo นี่เนาะโอเคเนาะเข้าใจเนาะส่วนราคามันเอาเบิ่งในนี้ก็ได้นี่เฮาซื้อตัวแบบ Unlimit เนาะตัวนี้ Unlimit เห็นบ่สามารถล็อกอินภายในหนึ่งวันเนาะได้ห้าเครื่องห้าคอมพิวเตอร์ก็อัน Unlimited เนาะถ้าว่าไผที่ซื้อตัวราคานี้เนาะอันนี้ตัวมันมันซื้อบ่ได้เนาะเฮาลองแล้วบ่ได้แบบหนึ่งเครื่องต่อหนึ่งวันเนาะแต่ตัวนี้เขาปิดเขาซื้อบ่ได้เขาซื้อ standard ตัวนี้เนาะสี่ร้อยห้าสิบแปดหยวนถ้าว่าเป็นเงินดอลลาร์ประมาณอยู่ห้าสิบห้าดอลลาร์เนาะเขาซื้อในเว็บอีกเว็บหนึ่งห้าสิบห้าดอลลาร์ตัวนี้ถ้าว่าเป็นเงินกีบก็ประมาณอยู่ห้าห้าแสนปลายเนาะถ้าว่าเป็นเงินเงินไทยก็ประมาณอยู่พันกว่าบาทแต่ผมบ่แน่ว่าพันเท่าใดพันแปดพันเก้านี่แหละเนาะบ่แน่ว่าเรทเงินเท่าใดอันนี้คือราคาของมันส่วนใครที่อยากลองใช้บ่มีโปรแกรมอยากลองเข้าใจลองฟรีเนาะให้เจ้าติดต่อมาทาง Facebook อ่าก่อนอื่นที่เจ้าจะลองโปรแกรมเฮาได้เจ้าต้องดาวน์โหลดโปรแกรมก่อนให้เจ้าเข้ามาในเว็บเนาะอาจจะเข้าให้เบิ่งพิมพ์ในนี้ว่า E M เห็นบ่ได้ๆพิมพ์ประมาณนี้เนาะ E M S เนาะ E M E G M S เนาะตามนี้เลยล่ะนี่นี่นี่ Enter เข้าไป มันจะเด้งมาในหน้านี้หลายคนอาจจะอยู่มาในหน้า Home จะมาคลิกคำว่าดาวน์โหลดนะ มาคลิกดาวน์โหลดมันโหลดผ่านหยัง Google นะ หรือว่าผ่านตัวใดมาคลิกคำว่า install คลิกดาวน์โหลดไฟล์ตัวนี้เนาะดาวน์โหลดลงไปในเครื่องของเจ้า ใครอยากดาวน์โหลดอัน driver เนาะดาวน์โหลด ROM ก็มาเลือกในนี้พวก tool พวกหยังเนาะเลือกเบิ่งดาวน์โหลดมาแล้วจะก็ได้โปรแกรมประมาณนี้เอาขอแตกไฟล์ก่อน ย้ำเนาะเฮาให้ใช้ฟรี แต่อาจ อาจจะบ่ให้ใช้ตลอดชีวิตแต่ว่าเฮาอาจจะให้ใช้บางช่วง อ่าได้โปรแกรมมาประมาณนี้ ติดตั้งโปรแกรมง่ายๆติดตั้งโปรแกรมก่อน ตามไปเนาะ เพราะว่าเฮาก็มีโปรแกรมปลดอยู่เนาะเฮามีโปรแกรมปลดอยู่แล้ว เฮาก็บ่ค่อยได้ใช้และช่วงนี้ก็บ่ค่อยว่างนะ แล้วก็ถือว่าเป็นการตอบแทนท่านผู้ชมที่ติดตามเฮาเนาะ ถ้าว่าจะเจองานมาจะบ่มีโปรแกรมปลด แต่ก่อนอื่นมาเลยเจ้าจะรู้ว่าเจ้าจะใช้โปรแกรมเฮาได้เจ้าก็ต้องไปเช็คเบิ่งในเว็บก่อนว่าในโมเดลมันมีรุ่นของเจ้าบ่ถ้ามันมีแล้วเจ้าก็ติดต่อมาเนาะก็จะให้ใช้ฟรี อ่าเด้งมาติดตั้งอัน Microsoft พวกอ่า Studio นะ Visual ที่เข้าไปติดตั้ง เอ๊ะติดตั้งสำเร็จแล้วก็คลิกเปิดนะ Finish หรือว่าคลิกออกก็ได้ มีโปรแกรมใช่ละ ใช่ละโอดิโซหน้าจอบ่ โอ้นี่นะ บ่โซ่เปิดแอนตี้ไวรัสไว้ แอนตี้ไวรัสก่อน เด้เป็นแอนตี้ไวรัสมันโซ่คลิกเปิด อ่าหลังจากจะเปิดโปรแกรมขึ้นมามันจะได้ขึ้นมาหน้าตาประมาณนี้เนาะ มันก็จะบังคับให้เฮาล็อกอิน user ของเฮาเข้าไป ถ้าว่าผู้ใดที่บ่เคยซื้อหรือว่าเจ้าเคยไปสมัครฟรีเจ้าก็ล็อกอินบ่ได้เจ้าก็ลองเฮ็ดเบิ่งบ่เชื่อก็ ล็อกอินเบิ่งว่าล็อกอินได้บ่เนาะฉะนั้นมันก็บังคับให้เฮาซื้อโปรแกรมก่อน activate โปรแกรมก่อนเนาะ ก็คือตลอดชีวิตเนาะ อ่ามื้อหนึ่งล็อกอินได้ห้าเครื่องห้าคอมพิวเตอร์แล้วก็สามารถหมายถึงปลดล็อกออนไลน์เนาะ เครื่องไผกะยาภายในห้าเครื่องต่อหนึ่งมื้อ เจ้าก็ล็อกอิน user ของเจ้าเข้าไปแต่ถ้าว่าไผที่บ่มีอยากลองใช้เนาะเฮาจะให้ใช้ฟรี ให้ติดต่อมาทาง Facebook เนาะเราก็จะให้ user ไป อ่าใส่ user และรหัสผ่านแล้วก็คลิก login โอเค ล็อกอินได้แล้ว โอเค ล็อกอินได้แล้วเนาะ ล็อกอินมามันจะเด้งมาหน้าต่างประมาณนี้เนาะ ก่อนที่เจ้าจะใช้งานได้เจ้าก็ต้องมาดาวน์โหลด driver ก่อน คลิก driver มันมีสามแบบเนาะ Install driver เอ ดี บี เนาะ Fastboot driver แล้วก็ Install Qualcomm เนาะ H เอช เนาะ ยู เอส บี Q Loader driver แล้วก็ Install MediaTek อ่า Preloader ยู เอส บี Vcom driver เนาะคลิกติดตั้งลงไปในคอมถ้าว่าไผมีแล้วก็บ่มีปัญหาหยังเนาะ เข้ามาในส่วนไหนเข้าเฮาลงทะเบียน setting มันก็มีอยู่ในนี้มันบ่มีปัญหาหยังเนาะ อัปเดตล่าสุด หามาเบิ่งรุ่นบัดนี้รุ่นที่มันรองรับก็คือ Xiaomi แล้วก็มาเบิ่งโมเดลมันมีโมเดลอย่างไหนที่มันรองรับ แล้วก็เลื่อนเบิ่งนะ Oppo แต่ว่าเขาจะเน้นเรื่อง Oppo นะเพราะว่าเหมือนเขาจะเจอ Oppo หลาย เส้นเขาจะยกตัวอย่าง ส่วนวิธีการปลดกันง่ายๆเลือกรุ่นเลือกโมเดลของเจ้า อ่าอย่างเช่น เอ หนึ่ง เค เนาะลองให้เบิ่ง แต่เขาบ่มีเครื่องนะบ่มีเครื่อง ก็มาในนี้ปุ๊บมันก็จะมีให้เจ้าบอกว่าวิธีการปลดนะ อ่า แพดแพดโหมดเนาะ power off หมายถึงปิดมือถือเจ้าแล้วกดปุ่มเพิ่มเสียง volume up volume down เพิ่มเสียงลดเสียงค้างไว้แล้วก็เชื่อมมือถือกับคอมหรือว่า connect ยู เอส บี เนาะ connect ยู เอส บี cable หมายถึงเชื่อมมือถือกับคอมเนาะก่อนเจ้าจะคลิกเชื่อมพวกนี้เจ้าก็มาคลิก start ในก่อนว่าเจ้าจะปลดล็อกอีหยัง อ่า เอฟ อาร์ พี บ่เนาะ Factory Reset ปลดล็อกหน้าจอเลือกตัวนี้ หรือใครต้องการเชื่อใส่ฟังก์ชัน แพด แพดล่อมเป็นหยังก็มาเลือกตัวนี้ Unlock ก็มีตัวนี้ขึ้นมานะ User Data แล้วก็ Tool มันมีเลือก ให้เจ้าเลือกเบิ่งว่าเจ้าจะใส่อีหยังมันมีหลายแบบเนาะ Vivo ก็คือกันนั่นแหละทุกรุ่นคล้ายๆกันเนาะ เลือกโมเดลมันก่อนมันก็มีหลายรุ่นอยู่ Smart เนาะ มีหลายรุ่นเนาะ จะไปเลือกใส่ Lenovo Qualcomm MediaTek Android พี อาร์ โอ จี บ่จักรุ่นหยัง บ่เคยเจอ อันนี้ใช้ S ไอ เอส เอ็ม เนาะ ยู เอส บี Programmer อ่าลองไปเลือกใส่เบิ่งเนาะถ้าว่าใครสนใจเนาะอยากลองใช้งานก็ ทัก Facebook มาเนาะเออลืมลืมก่อนเจ้าจะใส่ขอยืมใส่ของ เขาจะให้ใส่ฟรีเนาะเจ้าต้องไปดาวน์โหลดบางคนอาจจะยังบ่จักบอกอีกเพราะว่าเหมือนคนจะถามเฮาหลายนะ เวลาเฮาจะปลดออนปลดล็อกออนไลน์หรือว่าจะเฮ็ดเชื่อมต่อ ถามเฮาว่าจะเฮ็ดจั่งใดต่ออันงง ให้เจ้าเข้ามาในช่องของเฮาเนาะถ้าเจ้ายังบ่เคยก็คือจะเปิด TeamViewer หรือว่าโปรแกรม AnyDesk ในคอมของเจ้าแล้วก็ส่งรหัสมาเฮาก็จะไปล็อกอินโปรแกรมในหน้าจอคอมให้เจ้าใช้งานฟรี แต่ว่าเฮาจะบ่ให้รหัสเนาะแต่เฮาจะไปล็อกอินให้เจ้าใช้ แต่เจ้าต้องเปิดหน้าจอคอมเจ้ามาเนาะวิธีการเปิดหลายคนบ่จักเนาะถ้าว่าไผจักแล้วก็ข้ามไป ให้เจ้ามาดาวน์โหลดอ่าใช่ละ จะมาเบิ่งคลิปตัวนี้นะ AnyDesk นะ เป็นโปรแกรมควบคุมเดสก์ท็อประยะไกลหมายถึงข้อยจะได้ใช้คอมเจ้าระยะไกล เวลาจะเปิดปุ๊บจะติดตั้งโปรแกรมนี้ลงคอม จะเบิ่งคลิปนี้มันจะมีบอกนะ ติดตั้งโปรแกรมลงคอมมันจะส่งรหัสเก้าตัวเลขมาให้เฮาเฮาจะเชื่อมคอมเจ้าไปลิงในคอมเจ้าแล้วเฮาก็เอารหัสผ่านของเฮาไปล็อกอินโปรแกรมให้เจ้าโอเคเข้าใจเนาะ อันนี้หวังว่า มันจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าเฮาคล้ายๆเดียวกับแจกแต่บ่แม่นแจกให้เจ้าใช้ตลอด ให้เจ้าใช้ในเหตุฉุกเฉินเจ้าบ่มีโปรแกรมให้เจ้าใช้ฟรี เจ้าต้องส่งอันโปรแกรมมาให้เฮาไปล็อกอินให้เพราะว่าเฮาจะส่งรหัสให้เลยโดยตรง บ่ได้เนาะเจ้าฮู้เดี๋ยวเจ้าจะไปเฮ็ดให้มันเสียหายเดี๋ยวมันจะไป เดี๋ยวเว็บเขาจะบล็อกเฮานะฉะนั้นเฮาต้องเป็นคนล็อกอินให้โอเค อ่าขอขอบใจ